นะฮะให้ดูสัก ตัวหนึ่งอันนี้ทางทีมข่าวของเราภูมิใจนำเสนอเลยจากโต๊ะสิ่งแวดล้อมเลยฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณฟิวฮะ
ครับ เป็นอุบัติเหตุครับ คันบ่อน้ำเสียของโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลัง เอส ซี Industry จำกัดที่ฉะเชิงเทรานะครับ แต่พอมันเกิดอุบัติเหตุที่คันบ่อน้ำเสียอันนี้เนี่ยน้ำที่มันเป็นบ่อน้ำเสียเนี่ยก็ไหลลงสู่คลอง
อืม
พอน้ำเน่าไหลลงสู่คลอง
อืม
ก็จะเห็นเลยว่ามีปลาเนี่ยตายแล้วก็ลอยอืดขึ้นมาเยอะมาก
เสร็จสิ อ่า
ไปติดตามได้ในรายงานครับของคุณจุฑารัตน์ทิพย์นำภาครับ
เชิญครับ
ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้คือบ่อเก็บกักน้ำเสียของโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังนะคะ บ่อน้ำนี้น้ำแห้งลงไปเกือบหมด หลังจากที่คันดินบริเวณนี้แตกจนทำให้น้ำไหลทะลักลงไปที่ด้านล่างค่ะ คราบโคลนดินสีดำที่เห็นนี้เป็นร่องรอยของน้ำเสียจากบ่อเก็บกักที่ หก ของโรงงานแป้งมันสำปะหลัง เอส ซี Industry เนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ที่ไหลทะลักหลังจากเขื่อนดินที่กั้นไว้พังลงในช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมา น้ำเสียไหลลงสู่คลองระบม ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก เจ้าหน้าที่จับปลาที่ลอยมาตามน้ำ และยอมรับว่าผลกระทบครั้งนี้ค่อนข้างหนัก ชาวบ้านยังคงเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด และยอมรับว่ากังวลกับปัญหาที่ตามมา หากเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้
เนี่ยอย่างปลาในคลองเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย โรงงานน่าจะแสดงความรับผิดชอบหาปลามาปล่อยคืนธรรมชาติ เพราะว่าชาวบ้านใช้หาเลี้ยงชีพกันตลอดทุกปีทั้งปี แล้วปลาช่วงนี้กำลังวางไข่ จะสังเกตเห็นได้ชัดว่าปลาที่เอาขึ้นมาตัวใหญ่วางไข่หมด
แล้วทางโรงงานออกมาพูดอะไรบ้าง
โรงงานออกมาก็ยังไง เขาก็ไม่พูดเลย เขาก็ถ้าเขาพูดแค่ว่าถ้าใครได้รับผลกระทบก็ให้ไปบอก ผลกระทบก็คือก็ต้องจากพวกปลาปลาในกระชัง เพราะปลาตามธรรมชาติอย่างนี้ ถ้าถามว่าผลกระทบก็กระทบทั้งหมู่บ้านเพราะหากินกันทั้งหมู่บ้าน ใช่ แต่ทีนี้มันไม่สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีเขาได้
แล้วจะจะไหลจะไหลลงคลองท่าลาดไหม
หลังจากทราบข่าว ผู้เลี้ยงปลากระชังคลองท่าลาด เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ โดยกังวลถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น เพราะลำคลองสายนี้เชื่อมต่อกัน ชาวบ้านที่เลี้ยงปลากระชังกลางน้ำได้รับผลกระทบแน่นอน
เรากลัวผลกระทบคือเรากลัวปลาเราตายค่ะ เพราะตอนนี้ปลาเราก็ลอยหัวอยู่แล้ว แต่ปลาเรายังขายไม่ได้ อันนี้น้ำลงไปถึงก็จะต้องตายหมดแน่ๆเลย เพราะเราเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งเราขุดขาดทุนเป็นล้านค่ะ ไม่มีใครรับผิดชอบเลย แต่รอบนี้ค่าอาหารเราก็ไปตั้งจะเป็นล้านแล้ว
ปีที่แล้วลงมาลงโมด
ค่าลูกปลาอะไรก็ยังไม่รวมอีก
ลงโมดเสมาน่ะ อืม
เราก็กลัวตรงนี้ค่ะ
ผลตรวจตัวอย่างน้ำที่วัดได้ในหลายจุด ยืนยันว่าปริมาณออกซิเจนในน้ำต่ำกว่าค่ามาตรฐาน กรมชลประทานได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับโรงงานที่ประมาท และปล่อยให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ฤดูกาลฝนตกน้ำหลากจนกระทั่งน้ำเต็มบ่อจนแตกไปทั่วน้ำมัน มันมีข้อบ่งบ่งชี้ได้ว่าถ้าน้ำจะแตกน้ำจะล้นเนี่ยสามารถดำเนินการให้มันไม่แตกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง อ่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่โรงงานแป้งมัน เอส ซี ซึ่งตอนนี้ถูกสั่งปิดโรงงานแล้ว เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างหารือกับคณะผู้บริหารถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น และได้เร่งซ่อมแซมคันกั้นน้ำที่พัง เก็บซากปลาในคลองไปกำจัด และเร่งบำบัดน้ำเสียในจุดที่ได้รับผลกระทบหนัก อนุชา ศักดาอุโคสกุล ถ่ายภาพ จุฑารัตน์ทิพย์นำพา เนชั่นทีวี รายงาน
ซัสโกเติมพลังรถ สดชาอิชิตัน เพียงเติมน้ำมัน แปดร้อย บาท ฟรี อิชิตัน หนึ่ง ขวด ตั้งแต่วันนี้หรือจนกว่าสินค้าจะหมด พิเศษสำหรับผู้ชมรายการข่าวข้นคนเนชั่น ส่ง เอส เอ็ม เอส คุยข่าวมาที่ สี่สองสี่ ศูนย์สามสามสาม ครั้งละ สาม บาท ลุ้นรับรางวัลคูปองน้ำมันมูลค่า ห้าร้อย บาท จำนวน หนึ่ง รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันศุกร์